สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูรถคัสซีรถนะครับหกล้อว่าเป็นยังไงนะครับคัสซีเปล่าๆเนี่ยก่อนจะมาเป็นคันก่อนจะมาใส่กระบะเนี่ย มันเป็นยังไง และลักษณะเป็นแบบไหนไปดูกันครับ นี่นะครับผมคัสซีรถ หกล้อนะคันนี้เป็นรถหกล้อนะครับเครื่องเขาก็อยู่นี่นะครับเครื่องเบลเลอร์เฮอร์เลย เกียร์ก็มีนะครับนี่เกียร์เขาจะมีเบรกด้วยนะเบรกเพลาตัวนี้จะเป็นเบรกเพลานะครับถ้าเป็นรถใหญ่ รับน้ำหนักเยอะๆเนี่ยเขาจะมีเบรกเพลาช่วยนะครับ ก็จะมีปุ่มกดช่วยเบรกตัวรถอีกทีหนึ่งเบรกล้อเนี่ยช่วยเบรกล้ออีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะนะครับ นี่รถใหญ่ๆเขาจะมีนะครับรถสิบล้อรถหกล้อหกล้อใหญ่ขึ้นนะนะครับเครื่องยนต์ก็ สังเกตง่ายๆว่ากี่สูบนะครับให้สังเกตท่อ ไอ ดี อยู่ไหนวะ หรือหัวฉีดก็ได้นะหัวฉีด นี่ครับหัวฉีดเขาจะอยู่นี่หนึ่ง สอง สาม สี่สูบนะครับสี่สูบเสื้อแดงเอ้ยฝาแดงนะครับ ฝาแดงเสื้อแดงนะครับตัวนี้ คันนี้จะเป็นฮีโน่นะครับเครื่องฮีโน่ พัดลมเบลเลอร์เฮอร์เลยนะพัดลมเบลเลอร์เฮอร์เลย อินเตอร์เขาเบลลุ่มนะครับนี่อินเตอร์ อินเตอร์เนี่ยสมัยก่อนเนาะ พวกรถแต่งซิ่งเขาจะเอารถของรถหกล้อของรถสิบล้อมาใส่ตัวนี้สวยเลยนะทรงสวยมากของฮีโน่นะครับหม้อน้ำอยู่นี่นะครับคือต้องยกออกนะครับเพราะว่าคันนี้เกิดอุบัติเหตุมาแล้วคัสซีมันคดนะครับต้องดัดนะครับยกออกทั้งกระบะเลยนะสังเกตดูเห็นไหมมันคดด้านหน้าก็คดด้านปลายนี่ก็คดแงกเห็นไหมครับ นะ นี่คือคัสซีเปล่าๆ ของรถ หกล้อกลางหกล้อยาวนะครับช่วงยาวก็คันนี้หกเมตรครึ่งนะ เฉพาะกระบะหกเมตรครึ่งนะครับ ช่วงกระบะก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับจากกระบะมานี่ก็ประมาณนี้นะครับจากนี้ไป นู่นเลยนะครับ กำลังรื้ออะไรครับช่างสถิตรื้อนะครับ นี่นะรถที่จะมาทำมินิบัสหรือเอามาขนส่ง ขนของกระบะเขาอยู่นี่นะครับกระบะเขาอยู่นี่กระบะอย่างเงี้ยครับแต่ผมตัดออกหมดแล้วนะมันปกติจะมีข้อข้าง ก็ทำอย่างนี้ครับ รถก็จะมีอย่างนี้แล้วก็จะมีหัว หัวเก๋งนะครับมัน เปล่าๆถ้าจากโรงงานมาก็จะเป็นหัวเก๋งเปล่าๆอย่างนี้แล้วก็เป็นกระสีเปลือยสังเกตไหมรถที่เขาจะทำมินิบัสเขาจะซื้อเป็นอย่างนี้มานะครับแล้วก็มีหัวเปล่าไม่ไม่มีกระบะ เสร็จแล้วเขาก็ วิ่งไปที่โรงต่อนะครับโรงต่อเขาจะถอดหัวออกขายนะขายให้เจ้าของรถเสร็จแล้วก็ ขึ้นมาใหม่ขึ้นโครงใหม่ก็จะทำกระดูกงูนะครับวาง วางคานตรงนี้ทำความขวาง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 ออกมาแล้วก็วางทำเป็นพื้นนะเป็นพื้นเสร็จก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูสีแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงอะไรครับ นะครับ ทำน้อยมาทำสีนะครับเออนี่นี่พอดีเจ้าเดิมนะครับคัน revo นะครับมาทำ เคมกันชนหน้ากับฝาท้ายใหม่ก็เลยลองให้ทำสีใหม่นี่ได้เลยนะครับก็จะเป็นสีแลมโบเหมือนเดิมคันสีแลมโบนะ ก็จะมีเหลือบเขียวๆหน่อยนะฮะ ใช้ได้เลยยิงสี ยิงสีเหลืองเนี่ยไฟเหลือง อ่านี่นะฮะ โอเคเอานี่แหละอันนี้แหละนะครับ ตามนี้ นะครับทำให้ลูกค้านะครับลูกค้าบอกขอกันชนหน้าเป็นเหลือบเขียวหน่อยนะ <laughs> มามาคุยกันต่อนะครับคุยกันต่อแล้วตอนนี้ก็ เรือยังไม่เสร็จนะครับดัดคัสซีก็คือเอาคานออกต้องเอาเพลาท้ายออกด้วยนะ เอาคานออกแล้วก็เหลือโครงเปล่าๆคัสซีเปล่าๆจะเป็นตะเกียบคู่อย่างนี้นะครับแล้วก็จะสาน เห็นไหมเขาจะมีท่อนสานท่อนสานต่างๆนี่ มีคานนี้คานนี้ เวลาเวลารถขยับเนี่ยมันก็จะดิ้นนะครับไม่ใช่ว่ามันจะแข็งแรงเลยนะมันจะดิ้นมันยืดหยุ่นได้นะครับมันเป็นเหล็กเหมือนกับเหล็กเหนียวสปริงอ่ะสปริงนะดัดยากค่อนข้างจะยากอยู่นะ เหล็กคัสซีนะครับ คอยเสียเขา นี่อยู่นี่ เมื่อตอนเขามาทำมินิบัสหรือรถบัสอะไรเขาก็จะวางคานเนาะวางวางเป็นกระดูกงูเลยเรียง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 แล้วก็ เอาเหล็กเอ่อเหมือนกับ สแลกแหนบนะครับคล้ายๆสแลกแหนบมากอดนะครับกอดประกบเข้าไปกอดดึงไว้ จ่อไว้นะครับแล้วก็จะมีแผ่นเรียบตัวหนึ่งเรียบไว้นะ ก็ขึ้นเป็นคันนะครับ รถ ทัวร์รถสิบล้อก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับคัสซีก็ประมาณนี้แหละนะประมาณนี้แหละ คัสซีก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับหน้าตาของ คัสซีรถสิบล้อนะครับคลิปนี้สั้นๆนะ บางท่านไม่เคยเห็นนะคัสซีรถสิบล้อเป็นยังไง นะครับรถสิบล้อเป็นยังไงรถใหญ่เป็นยังไงเอาง่ายๆนะครับอันนี้เป็นหกล้อหกล้อหกล้อช่วงยาว ก็จะสิบล้อก็คล้ายๆกันแต่ว่าความหนาความสารอะไรก็จะต่างกันหน่อยเพราะว่าน้ำหนักไม่เหมือนกันรับน้ำหนักไม่เหมือนกันอันนี้ก็รับน้ำหนักได้ระดับหนึ่งนะครับได้ระดับยาวได้ยาวได้อะไรสิบล้อจะสั้นกว่านี้นะครับหรือประมาณนี้แหละนะครับ นะ นี่คือหน้าตาคัสซีนะครับก็จะมีนงมีแหนบหลังเพลานี่ก็ต้องเอาออกเพราะว่ามันคดนี่นะครับคดท่อนนี้ นี่ครับงอแงกเลยนะ ยกออกยกออก งอ งงไหมว่าทำไมกระบะวางได้ยังไงนะครับกระบะเขาก็จะมีเหล็กเหล็กแบนวางนี่ก่อน turn นี่ก่อน turn ลงไปลองลองคัสซีเสร็จแล้วก็ที่ผมว่าครับเป็นคานกระบะคานกระดูกงูครับ คานกระดูกงูมันก็จะติดกับตรงพื้นกระบะเลย นะแล้วก็ยกมาเสร็จแล้วก็จะเป็นในการยึดเขาก็จะเป็นตัวยูเหล็กตัวยู ยิงขึ้นไปนะครับยิงขึ้นไปนี่นะครับยิงขึ้นไปนี่วับวับ แล้วก็เกาะนะครับขันใน ขันนอกขันในนะครับขันนอกขันในสองตัวแล้วก็ซอยอย่างเงี้ยดูร่องก็รู้แล้วครับนี่นี่คือร่องหนึ่งนี่น็อตตัวหนึ่งเอ่อสองตัว สาม สี่ห้าหกโอ้เยอะอยู่ครับเขาก็จะซอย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 ไป นะ นี่นะครับหน้าตา ยกกระบะออกนะครับยกหัวเก๋งออกยกเครื่องออกก็โล่งๆไม่มีอะไรจริงๆนะ <laughs> แค่นี้มันก็บรรทุกได้แล้วเนาะ งงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเหล็กค่อนข้างที่จะหนาอยู่ อ๋อนี่นะฮะ นี่เขาก็พ่นกันสนิมมาดูละใช่พ่นกันสนิมมาคันนี้เป็นรถขนเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับส่งออกนะครับ ระหว่าง ชายแดนนะ ช่วงนี้พอดีเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็เลยไม่ได้เร่งด้วยเพราะว่าเดินทางออกต่างประเทศไม่ได้นะครับ นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกแท่นเครื่อง คานหน้าเขาก็ไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่เท่าสิบล้อสิบล้อจะใหญ่มากแต่คานหน้านี่เขาจะ แข็งแรงอยู่แต่เล็กนะครับสั้นคันชัก คันชักเขาจะไม่เหมือนแหลกพวงมาลัยเหมือนรถยนต์นะ คืออย่างเงี้ยเห็นไหม ปกติแหลกพวงมาลัยรถยนต์ก็จะเป็นตัวนี้นะสมมติอย่างเงี้ยเวลาเราหมุน อยู่ด้านหน้าหมุนปุ๊บมันก็จะดันล้อไปซ้ายไปขวาใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับจะมีเป็นคันส่ง นี่ก็เป็นคันชักนะครับ คันชักเนี่ย เวลาหมุนพวงมาลัยนี่กระปุกพวงมาลัยของเขาอยู่นี่นะครับกระปุก power เขาอยู่นี่เวลาเราหมุนหมุนซ้ายอ่าหมุนซ้ายหมุนซ้ายปั๊บ ตัวนี้ก็จะยัน คันขา ขาไก่เนี่ยก็จะยันคันส่งนี้มานะครับคันส่งส่งแรงนี้มาเข้าตัวขาไก่นี้ขาไก่คอม้านะครับ นี่นะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะผมเรียกคอไก่ขาไก่คอม้า <laughs> ก็จะยันถอยหลังพอถอยหลังปั๊บมันก็จะทำให้ เอ่อล้อนี่เลี้ยวซ้ายนะครับ เห็นไหมคิดออกไหมคิดตามผมนะนี่นะครับมันก็จะยันถอยหลัง ยันปุ๊บมันก็จะวอกมันก็จะโค้งดันดันตัวเนี้ยดันคอม้าเราทำให้ล้อมันปีอย่างเงี้ยเห็นไหมตัวเนี้ยจะดัน ปั๊บ พอเราจะเลี้ยวขวาใช่ไหมเราหมุนขวา เราหมุนขวาปั๊บปั๊บปั๊บ ไอ้คันคันส่งเนี่ยก็จะดึงกลับนะครับดึงกลับไปข้างหน้าข้างหน้าปุ๊บตัวนี้ก็จะดึงกลับมานะดึงสวนไปข้างหน้าพอจะเลี้ยวขวาปุ๊บมันก็จะดึงอย่างเงี้ยนะครับกลับมาอย่างเงี้ยเลี้ยวขวาเห็นไหมไอ้ตัวเนี้ยขาไก่เนี่ยมันก็จะฟ้าบอย่างเงี้ยนะครับฟ้าบอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งคันส่งนี้ก็จะเป็นการเชื่อมระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังไอ้ล้อหน้าล้อหน้าซ้ายและขวานะครับทำให้มันเลี้ยวไปพร้อมกันนี่นะครับ ในการเลี้ยวไม่ใช่เป็นแหลกมินิยูเนียนหรืออะไรเขาเรียกอะเหมือนรถรถกระบะรถเก๋งนะครับไม่ใช่เป็นกระบอกแหลกที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ เลี้ยวอยู่นี่เลยไม่ใช่นะครับเขาจะใช้เป็นกระปุก power อย่างนี้แล้วส่งเดินหน้าถอยหลังอย่างนี้นะครับ ถอยหลังเป็นเลี้ยวซ้ายเดินหน้าเป็นเลี้ยวขวานะครับยันไปข้างหน้าเป็นเลี้ยวขวาถอยหลังเป็นเลี้ยวซ้าย ประมาณนี้นะ <laughs> ไม่ได้หาหาสาระเกี่ยวกับรถยนต์มานานนะครับมีความสุขมากตอนนี้มีรถให้ถ่ายแล้ว <laughs> นะฮะ นี่นะครับหน้าตานี่คือหัวคัสซีของรถหกล้อคันนี้นะครับ เห็นไหม มันก็ไม่มีอะไรนะจริงๆนะครับรถสิบล้อ เน้นคือรับน้ำหนักอย่างเดียวนะครับรับน้ำหนักอย่างเดียวบางท่านก็เอาไปเสริมนะใส่เหล็กฉากเหล็กอะไรนะครับเสริมตรงคานเนี่ยใส่เหล็กฉากเหล็กอะไรเข้าไปมันก็ทำให้แข็งแรงมากขึ้นนะแต่จริงๆแล้วรถมันจะดิ้นนะครับเวลาวิ่งสังเกตไหมล้อหน้ากับล้อหลังเวลาบรรทุกน้ำหนักหรือรถเบาๆเนี่ยมันจะดิ้นปุ๊บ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 เลยด้านหลังเพราะว่าคัสซีมันยาวนะครับอย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปนะครับก่อนหน้านี้ก็คือว่าเหล็กยิ่งยาวยิ่งอ่อนนะครับ ถูกต้องนะใช่ไหมนะครับแต่ยิ่งอ่อนจริงๆอยู่แต่ว่าเขาสานนะครับเห็นไหมเขาสานทั้งบนทั้งล่างเลยก็มีรอยสานรอยอะไรเห็นไหมครับ นี่นะฮะ ก็ทำให้เชือกให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับแต่มันก็ยังยืดหยุ่นได้นะครับเหล็กมันยืดหยุ่นได้ตัวนี้เป็นเหล็กกึ่งสปริงนะเหล็กคัสซีเขาไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเรียกศัพท์ว่าเป็นเหล็กอะไรนะครับท่านใดที่รู้มีความรู้ด้านเทคนิคต่างๆศัพท์ที่ถูกต้องเนี่ยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับจะได้เป็นความรู้นะแบ่งปันกันไปนะครับเนาะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่นะฮะ เดี๋ยวคันนี้รู้สึกว่าหนูการนะครับช่างหนูไม่หนูการก็หนูช่างเฟรมนะรู้สึกจะสองคนพี่น้องเนี่ยนะครับจะลุยกันนะครับมือรองมือหลักนะครับ เนี่ยเพราะว่ารถมันใหญ่นะก็ต้อง อ๋อ ทำให้เร็วที่สุดนะครับรถขนส่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะ เป็นยังไงเป็นยังไง สวยงามสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่ เป็นยังไง ก็คร่าวๆนะคร่าวๆนะครับ ส่วนสิบล้อเนี่ยก็จะมีเพลามาอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่เพลาท้ายใช่ไหมของหกล้อ เหมือนกันนี่แหละครับแล้วก็มาอีกชุดหนึ่งก็เพิ่มมาอีกก็เป็นเขาเรียกว่าสิบล้อนะครับแต่ว่าคานก็จะแข็งขึ้นมาก็ประมาณนี้นะไม่มีอะไรนะครับหลักๆการกลไกของรถสิบล้อรถรถใหญ่เนี่ยไม่มีอะไรเยอะนะครับอย่างแลคตาซอยคันนี้ก็ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ ก็กลไกเหมือนกันคันนี้เลยนะครับกลไกการเลี้ยวกันอะไรโช้คอัพก็ต้นไม่ใหญ่นะเท่ารถกระบะอะสมัยนี้นะครับโช้คอัพเท่านี้เองนะครับแต่แหนบเขาหนาเขาใหญ่เห็นไหมแหนบหนาเป็นตึ๊บเลยครับแล้วก็ความหนาของแหนบแต่ละแผ่นนี่ใช้ได้เลยนะครับรองรับน้ำหนักได้ดีล้อก็กระทะล้อนี่ก็หนาตึกเลยนะครับตัวนี้จะเป็นยางไม่มียางในแต่เป็นกระทะไม่มียางในนะครับ แต่ยางนี่เป็นยางเรเดียลนะครับยางเรเดียล ซึ่งยางเนี่ยใส่สำหรับไม่มียางในก็ได้มียางในก็ได้นะครับเนาะ ก็คร่าวๆก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ มาเป็นความรู้ก็แล้วกันนะนี่เครื่องยนต์ความรู้แรกๆแล้วเรื่องก็คือว่านี่มี มีเบรกเพลานะครับเบรกเพลาช่วยนะครับช่วยชะลอลงทางลาดชันนี่นี่นะครับถ้าเป็นรถยนต์ก็อะไรระบบช่วยลงทางลาดชันใช่ไหมอันนี้ก็มีนี่ครับแต่อันนี้อันนี้เบรกช่วย <laughs> นะก็ประมาณนี้นะครับความรู้ความรู้นะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป อี พี นี้นะครับก็เป็นคลิปความรู้นะครับความรู้ต่างๆเกี่ยวกับด้านคัสซีรถหกล้อรถใหญ่กันแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อๆไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย